สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน โปรแกรม พิเศษต่อไปนี้เป็นโปรแกรม ที่จะกระตุ้นการตอบสนองของจิตใต้สำนึก ซึ่งเราเรียกว่าการ รีบูตจิต หรือการ สตาร์ท พลังงานชีวิตที่เราเรียกว่า เป็นการ spark DNA เป็นการ spark เซลล์อะตอมในร่างกายของเรา ซึ่งเป็นวิธีการ ที่พวกเราทุกคน สามารถนำมาปฏิบัติ นำมาฝึกฝน และสามารถที่จะ เพิ่มพูน ศักยภาพ และกระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึก ได้อย่างมี ประสิทธิภาพที่สุด ขอให้พวกเราพร้อมที่จะเตรียมตัวเข้าโปรแกรมนี้พร้อมกันณบัดนี้ เป็นความรู้สึก ของลมหายใจ ที่มันสงบ ที่มันปราณีต ที่มัน ละเอียดอ่อน ที่มันรู้สึก ถึงความอ่อนโยน ถึงความรู้สึกดีๆ ถึงหัวใจที่เรากำลัง เชื่อมต่อหรือจูนตัวเองกับ จิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกที่ซ่อนลึกอยู่ในระดับของ จิตวิญญาณ จิตใต้สำนึกที่มันกำลัง รู้สึก ผ่านลมหายใจ ผ่านเซลล์ ผ่าน อะตอมในร่างกายของเรา โดยการเชื่อมผ่าน สนามแม่เหล็กหรือคลื่นไฟฟ้า โดยการเชื่อมผ่าน จิตใต้สำนึก ที่เรากำลังรู้สึก ร่วมกันอยู่ในขณะนี้ เป็นความรู้สึกที่เราต้องปล่อยวางความว้าวุ่นใจ เป็นความรู้สึกที่เราจะต้องทำใจให้มันโล่งๆโปร่งๆว่างๆกลางๆสงบสุข และ เยือกเย็น เป็นความรู้สึกประณีตละเอียดอ่อน ที่จิตวิญญาณของเรา กำลัง รู้สึก ถึงพลังชีวิต จนมันเกิดการ สั่นสะเทือน เกิดการ เชื่อมต่อเครือข่าย ภายในอะตอมภายในเซลล์ของร่างกายเราภายในชีวิตของเรา ผ่านลมหายใจของเรา ผ่านความรู้สึก ที่จิต เกิดความสงบสุข เกิดความ เยือกเย็น ลองปฏิบัติในสภาวะนี้พร้อมๆกับผมด้วยการหายใจเข้าลึกๆ อยู่กับความรู้สึก ของหัวใจ ที่ละเอียดอ่อน อยู่กับความรู้สึกของจิตใต้สำนึก ที่ลึกซึ้ง ความรู้สึกลึกซึ้งคือความรู้สึกสงบ คือความรู้สึก ของความหนักแน่น ของความแน่วแน่ของความมีปัญญาของความมีสติ ของความมีสัมปชัญญะคือความรู้เท่าทันคือความรู้พร้อม ซึ่งมันจะเป็น กลไกสำคัญ ที่จะทำให้เรากลับมารู้สึกกับพลังชีวิตของเราอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด พลังชีวิตคือสนามคลื่นไฟฟ้าและ พลังแม่เหล็กโลกซึ่งเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกของเราจนเกิดอานุภาพ ในระดับนามธรรม คือเกิดการสั่นสะเทือน ที่เริ่มต้นจากความสงบ เริ่มต้นจากความรู้สึกตัวเริ่มต้นจากความ เยือกเย็น ความตระหนักรู้ และความผ่อนพัก และความสงบ หรือความมี จิตวิญญาณ ที่ทรงพลัง เป็นจิตวิญญาณที่ประณีตละเอียดอ่อนเป็นจิตวิญญาณที่มีความ รู้สึกอย่างลึกซึ้ง ที่มันเกิดขึ้นแล้วในหัวใจของเรา ใน ระบบปฏิบัติการและการฝึกฝน ในขณะนี้ ขอพวกเราค่อยๆ หายใจเชื่อมเข้าไปในกระแสจิต แค่ลมหายใจที่ละเอียดอ่อนเท่านั้น เป็นลมหายใจที่เราปล่อยตามธรรมชาติแค่สัมผัสความรู้สึกของลมหายใจ ที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติในร่างกายในระดับอนาโตมีของเรา และจากนั้นก็ให้ลมหายใจของเรา ค่อยๆผ่อนคลาย ทำตามนะครับ เชื่อมโยงความรู้สึกของลมหายใจที่เข้าละเอียด ลมหายใจที่ออกละเอียด และลึกซึ้ง ทุกครั้งที่ลมหายใจเราเข้าไปเราจะรู้สึก ถึงความอ่อนโยน ถึงความผ่อนคลาย ถึงความเบาสบาย ถึงความโล่งโปร่งเบาถึงความสงบถึงความรู้สึก ละเอียดอ่อนถึงความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยพลังของความมีชีวิตชีวา ถึงความสงบสุข ที่มันได้เกิดขึ้นกับจิตใต้สำนึกเกิดขึ้นกับความรู้สึกของเราในขณะนี้ พลังอำนาจอันลึกลับนี้ จะ เข้าไปขับเคลื่อน ผ่านสนามไฟฟ้าและคลื่นแม่เหล็ก ในระดับ ของเครือข่าย ที่สั่นสะเทือนไปทั้งอะตอม ทั่วร่างกายเรา ในระดับนิวเคลียสที่อยู่ในใจกลางของอิเล็กตรอนและโปรตอน เกิดการสั่นสะเทือนจนเกิดอนุภาคมหาศาล ที่เรียกว่าคลื่นนิวรอนหรือคลื่นไฟฟ้าที่ซู่ซ่าวูบวาบ ซับซ่านไปทั่วใจของเราไปทั่วจิตวิญญาณของเราไปทั่วร่างกายของเราไปทั่วทุกลมหายใจของเรา ลองสัมผัสความรู้สึกนี้พร้อมๆกับผม มันคือวิธีการ ที่เรากำลังหล่อหลอมตัวเรา กำลังกระตุ้นสนามพลังของจิตใต้สำนึกผ่าน ลมหายใจที่ลึกซึ้งดิ่งลึกลงไป หายใจที่ละเอียดมาก หายใจที่เต็มไปด้วยความรู้สึกของจิตวิญญาณ อย่างแท้จริง รู้สึกถึง รสชาติของชีวิต รู้สึกถึง ความปรารถนา และความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราอย่างลึกซึ้ง เป็นตัวตนที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกเป็นตัวตนที่ จิตวิญญาณมันไปรู้สึกตัวมันเอง และเป็นตัวตนที่มันจะไปบรรลุถึงความรู้แจ้งในชีวิตขั้นสูงสุดคือการละลายอัตตาละลายตัวตนในที่สุด แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น เราแค่รู้สึกถึงตัวตนที่เป็นความรู้สึกทางจิตวิญญาณพร้อมๆกันในขณะนี้เป็นตัวตนที่มันอิสระ อิสรภาพ อิสระเสรี ตื่นรู้เบิกบาน ไร้ ขีดจำกัด ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นอนันตการเป็นอนันต สภาวะ ล้ำลึกและทรงพลังที่สุดที่กำลังเกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของเรา และรู้สึกอย่างชัดเจนเหมือน กับผมในขณะนี้ รู้สึกกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น กระปรี้กระเปร่า มีชีวิตชีวา